คนบ้า ทำท่าไอ
อีกหนึ่งรอบ เบื่อเบื่อเบื่อสระเอือเบื่อเบื่อมาดูคนบ้าทำท่าใบเบื่ออ่านี่คือแบบท่องจำคำสระอะไรลูกสระเอือสระเอือประกอบไปด้วยสระอะไรบ้างเวลาเราเขียนต้องเขียนอะไรบ้างคะ เอ อือ เออืออรวมเรียกสระเอื้อนะคะเก่งมากค่ะต่อ
เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นมาข้างบน ออกขอตามด้วยคนส่งเรือล่อนไปกันสาเกอ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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  เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮเออืออ อือนั้นมาข้างบน ออกขอตามด้วยคนส่งเรือล่อนไปกันสามเกลอ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 
ทั้งหมดนี้คือคำสระเอือตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ